ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการกางเต็นท์ Two Room House MDX นะครับผม กางไม่ยากครับ เหมือนกับการกางเต็นท์โดมสองหลัง เดี๋ยวสาวๆจะทำให้ดูครับ ในชุดเต็นท์ก็จะประกอบด้วยผ้าเต็นท์นะครับ ชุด Inner Cabin นะครับผม แล้วก็เสาเต็นท์สองโดม เสาคาดกลางหนึ่งอัน เสาเหล็กชุดหน้าสำหรับ tarp ด้านหน้านะครับ แล้วก็ชุดสมอบกครับ อย่างแรกเราก็จะเอาเจ้าตัวเต็นท์เนี่ยเอาไปคลี่กลางออกก่อนจะได้ดูว่าอันไหนด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่ง ชุดด้านหน้าเนี่ยก็จะมีช่องสอด เสาซึ่งจะมีแถบสีเขียวอยู่ นั่นหมายความว่าจะเป็นห้องด้านหน้าครับ ครับอย่างที่บอกมันไม่กางไม่ยากครับผมเหมือนการกางเต็นท์โดมสองหลัง เราจะเริ่มจาก กางโดมข้างหลังก่อนนะครับผมโดยการสอดเสาอลูมิเนียมซึ่งจะเป็นสี เงินล้วนๆนะครับปลายไม่มีสีอะไร แล้วก็เสียบไปที่ ช่องเสียบเสาครับเสาสีเงินก็จะสอดไปที่ ช่องเสียบเสาที่มีแถบสีเงินครับ เมื่อดันเสาไปถึงสุดแล้ว ตรงปลายนะครับเราก็จะไปเสียบเข้ากับตัวเสียบปลายเสาด้านหลังครับ เมื่อเรายึดปลายเสาด้านหลังทั้งสองด้านแล้วนะครับเราก็พร้อมที่จะยกเต็นท์ขึ้นแล้วครับโดยจับด้านปลายของช่องเสียบเสานะครับแล้วก็ดันเข้าไปครับ เมื่อยกเสาขึ้นแล้วนะครับผมก็เอาปลายมาเสียบที่พินสีเทาด้านหน้าครับจากนั้นเราก็จะไล่คลิปเสาอลูมิเนียม ด้วยคลิปนะครับทั้งสี่ด้านเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับว่าจะใช้เสาอลูมิเนียมตัวสั้นเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ เป็นตัวแกนหลังคาด้านบนครับ ใส่ไปที่พินสีไอที่ใส่พินสีเขียวครับแล้วก็คลิป จากนั้นครับเหมือนกันเลยครับเราจากกลางโดมด้านหน้าก็จะใช้เสาอลูมิเนียมที่มีปลายสีเขียวเสียบเข้ามาในช่องเสียบเสาที่มีแถบสีเขียวครับเมื่อเราดันเสาจนสุดแล้วครับก็เอาปลาย เสามาเสียบกับพินสีเขียวด้านล่างครับ จากนั้นเราก็ไล่คลิป ตามเสาอลูมิเนียมที่มีคลิปมาให้นะครับหมดทุกด้านครับ เมื่อเรา กางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับจากนั้นมาเราก็จะไล่ปักสมอบกตามมุมต่างๆครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญครับเราต้องมีจุดยึดเสารวมกันครับเป็นสีด้านสีเขียวเสร็จแล้วเราก็ ผูกเชือก ตรงห่วงแล้วก็ปักสมอบกยึดเชือกลงมาครับ ดีที่สุดเลยครับก็คือยึดเจ้าเสาอลูมิเนียมทั้งสี่ด้านเลยครับ จากนั้นเราก็จะพร้อมที่จะ กางห้องนอนนะครับผม Inner Cabin สังเกตได้ง่ายจะมีโลโก้ Coleman อยู่ด้านหน้า แล้วก็จะมีหูเกี่ยวตั้งแต่ด้านด้านพื้น แล้วก็ไล่เกี่ยวขึ้นมาถึงด้านบนหลังคาครับ ในชุดก็จะมีเสาสำหรับ กาง tarp นะครับ ไม่ว่าหน้าหลังซ้ายขวา เห็นไหมครับ กางไม่ยากเลยครับ น้องผู้หญิงสองคนก็ทำได้ พร้อมที่จะไปเที่ยวกันยังครับ